ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ของลูกแก้วพาปัง
งวดวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ หนึ่ง ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม และ สอง สาม ชุด สี่ ตัวตัดเล่น สอง สาม เจ็ด หนึ่ง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ